บายดีพี่น้อง บายดีบ่สุขงสุขคนมาสมองสุบอน พอพักส่องน้องเอิญคือเก่าพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง จูบปากกุศนาด้วยโคตรโพ เฮ้ย สบายดีพี่น้องจูบปากก็มาเดี๋ยวนี้บางแน่นี่นะ
ไอ้ตานะ เรียกป่ามาโลด
โคตรโพ อลี
หัวเสย
หมาก หมาก
สบายดีน้อง
ขอไก่เฮ็ดใหม่
สบายดีพี่น้อง
อ้อมใหม่
นะบัวเราเห็นผิด
อ้อมมันอ้อมมาควมโก้กันนี้มากเลยบ่เออนั่นเออ
ไก่ก่อนพี่น้อง ไปก็ไก่ไว้ให้ป้าพี่น้องเราเลี้ยงไงจ้ะนะครับก็มาส่วนเราต้ม
แม่น
จ้า บ่แม่พี่น้องเอ้ย
ตอนนี้มันยังน้อย
เขาเรียกยาวกับสิค้าค่ะรถก๊าซโซลินเด้เผื่อโควิด
โอ้ยนั่นบอกบอกแล้ว
เผื่อโควิดมันเศร้ามันสิบ่ใหญ่บ่ไก่ก็ได้
บอก
เนาะ
ก็ต้องมีค่าอันเฮ็ดคอดอยู่แล้วเนาะจะโตจะได้
เอา เอาไอ้นอนใครเขาโฟเขาแซ่ลงเห็นอยู่ มันปักซองนะติดติดสองคนแต่ว่าปักซองอยู่จำปาสักกู
ต้องบริเวณเพราะ
เออใครแต่บ่แม่นปักซองละหานาคเหมือนยังวะ
ต้องละหาน้ำเฮาบ่กล้าเข้าเมืองเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
เออ
รุ่นแทบตายมันแล้วเขาไปเบิ่งว่าปักซอง ปักซองจำปาสัก ใครแต่มันยังอยู่ไกล อืม
ต้องเด่นหนาวบ่
แล้วมันสิติดมาแต่ไทย
ต้องเฮามันยังพอ
น้องผมมันอากาศเย็นเนาะ
คือลายแท้ว่าซั่น ผูกเล็กใส่
ด่างออก
<laughs>
เสือก็น้อยลงน้อยลงพี่น้องเอ้ย
เจ้านะซ้ำเฮาเลยเด่นนะ
จำบ่
หกสิบสามแนวนะ
แม่นครับบ่
เออ โพดโพน้ำหนักขึ้น
เสือชื่อแต่เฮิงเลยพี่น้องตอนนั้นอายุก็ยังน้อยเนี่ย เสือก็น้อยลงน้อยลง
เออเนาะเนาะ ตอนนั้นเศร้าหาเนาะ พูดรักใหม่กันนึงบ่นี่นะ จุกี้
เอ้ยบักใหญ่นึง มาเบิ่งตะกี้น่ะน้อยๆนึง บักใหญ่แล้วพี่น้อง นี่แต่โตงามๆซื้อแนวได้แน่นนะเออติง
จิวกี้เบิดแล้ว
สุกี้เบิด
นี่ซิวก้า ซิโก้
เป็นตะแพงอลี
ลามึงอย่าว่าไปสถีบไรซุกเกอร์ แฮมเบอร์เกอร์
ตะนางใหม่ โอ้ยยาว
ลงหัก
ยาวเติบแล้วนะ
มันบ่ออกได้นี่
โอ้บักกวาง
นี่เอาท่าน่ะให้เจ้าเห็นนั่นนี่เด้อ
เหนียนคักขนาด
ตัวนั่นกับป้าไปหันเขาเขาความหมายของเขา
แหนนคักว่าซั่นเอ้า
ไหนบ่
เขาว่าตัวนั่นนะป้าไปหันเลยก็อยากเอาตัวนี้ออกมาแนวนี้เอาออกมา
เล่นเล่นก็ไพ่นั่นน่ะ
ตากแดดได้ลูกเอ้ย มันคือกี้ฟ้านั่นนี่วะ
จะเล่นก็ไพ่ มาพี่
เนี่ยนะก็บักน้อยๆนี่ <laughs>
พ่อแล้วพ่อนี่ เออ ร้านนี้ครับ
น่ะน่ะหมู่ว่าวยังกับบ่ว่าวเด้อ
ลองเพลงมาอ้อมๆมา
เอามา
ตะนางใหม่พี่น้องเลยกวาง
ท่านบอกว่ามันไว้เนี่ยมันออกมาเนี่ยเตะเขาตายเบิด
ไก่นะ
อ่า
ปวดบ่ตัวนะ
เอ้ย
โหด
เรียบร้อย
ขี่ตัวนี้
มันห่วงลูกมัน
เอามันเบาซินไปใส่ซะ คือว่าจะเบาไปเอาลัก
คนเหมือนบ่
ออมคน
เขาออกมาหอดกัน
เอารถมึงเฮ้ยปลาซ่อมปลาหน่อยเฮ้ยเจ๊
นี่พี่น้องเลยบักกวง
จะไปกลัวจะเอาอันอันนี้ขึ้นเพื่อนนี่ได้บ่ ที่ทางมา เออมันสูงๆมามันเต็มหาหมูมันได้นะ
จับเด็กๆนู่นน่อยยังติดแก้มนะ บ่ สติ๊กกระทิ้ง สบายดีปะลุงไหม
สวัสดีปะลุง จับ
ติด
ท่านนี่จับ
ตามตามแล้ว
อืมคันแขนประมาณนี้ละด้านี่เจ๊กันนี่นะ
เออ ไปตัดเอาอยู่รุม
อ๋อป้าว่านะ
ยังปรึกษาหารือกันว่าจะเห็นอะไร
โอ้ยเฮ้ยใส่แต่กระใส่นะ พอเต้ขึ้นเต้ไปนอนได้ดิ
อันนี้ตัดนะป้าเอาตัดนะ
น้ำใต้ก็มันอยากไปผักไม่ยายมาเนี่ยกันหมา
มันก็ออกเบิดแล้ว
ยังบ่แล้วพี่น้องเลย
ยังยังปรึกษากันอยู่
ยังปรึกษากัน
วิธีเฮ็ด
วิธีเฮ็ดว่าสิเฮ็ดแนวใด แท้น่ะได้เขาสามพุ่นเนาะหรือเปล่า โอ้เฮงก็เวอร์
จับจับอีร้อยก็จับ
แต่แม่ตะคนมาเฮ็ดกอไก่นะสองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดคน <laughs> มาอุ้มกัน
มาอุ้มกัน บอกว่าเลยกระโดดรับใจซึมๆอยู่ใน
อีเจจอยก็มาเฮ้ยตัวมาแต่ใช้ตะกี้
แล้วตัวทางกันแล้วไปน้อง
เออ
จักแล้วคนนั้นจักแล้วว่าได้เลย ตีตีมันพอ
คุดเลยเฮ้ยคุดได้วางเออติงขนาดคุดเลยบ่นะวางเออติงนะ
จักกูก็บ่ฮู้
ยังออกมาอีก
ยังออกมาเลย
พอดี งาคนนี้เจจอย เอ็งว่ายังออกมาอีกเคยทันตีนตัวนี้ ยังบ่ได้ ยังบ่แล้ว โตกับพิธีเรียบร้อยพี่น้องกำลังขุดคุ้มพังรัก
ปรึกษากันโดนเติบ
คึกซากันเดิม
อันนี้นั่นนะบัวนะครับอันนี้
โอ้ย ฮะน้องดำคุด
สบายดีป่ะลุง
โอ้
อย่าอมอย่าอม
ดินแข็งอยู่ดำ
ก็ไม่ได้เลิกดูว่า
ได้คุดลง คุดได้ก็คุดก็พูดขี้
มาซื้อว่าอ้อย
ใช่ใช่นี่นะ โอ้ยจะไปผูก
น้องดำเป็นคนคุดพี่น้องคุมนี่
นี่อัป
คุมนะแฟนเราเป็นคนคุดบาลิกเป็นคนคุด บ่ต้องเอาเลิกปานใดกันเลย
อีสานก็ดีนี่
เบิ่ง
ชุนน่ะได้นี่ คิดได้ไงวะลวดสั้นๆ
ไงบ่เปลี่ยนบ่
อืม คุณดำดำว่าคุณนอนวะ
โจกแล้ว พี่น้อง เฮ็ดหยังกันนะโอ้ยโอ้ยโอ้ กะแม่นซาคุดแล้วแล้วก็ยังบ่แล้ว
คือได้มาจากคุณโนนคุณนั้นเลย
กี่คนนี่
เขาแล้วหอดดินอ่อนเลย
เอาที่นอนเลย
น้องดำหอดดินอ่อนเปลี่ยนคนคุด โอ้หนูน้อยจึงแม่นเฮ็ดหยังอยู่หนูน้อยเฮ็ดหยังน่ะโอ้ยได้ได้ที่แล้วนะเนาะ
ดูป่าป่า
พอดีเลย
กดลง
โอนเฮ้ยนี่นะ
จอยมีผ้า
ว้าย
โอ้ยเนาะจะแม่นซาด ใกล้เสร็จแล้วแล้วค่ะพี่น้อง
อันนี้มาหมัดไม่เคย ยังยังมัด
อืมเราขุดคุ้มก็สิแล้วแล้ว สิตอนนั้นนั้น
มัดเล็กเลย
ต่อขึ้นให้มัน สูงว่าซะ
พี่เอายังมัดตะนางนี่
โต
ไว้
จะไปรวยจ้ะพี่
เห็นนี่นี่นี่บ่นี่
ดำไปบอกนะสาวไปซื้อลวด
เอาว่าอันหาว่าไอ้มีไว้ในใส่บักไกลายนะ
หมัดของหน้าเบิดเด้
เออ
ลวดลายนี่จ้ะ หมวนของยัง
แล้วบ่ระบาของเจ้านะ แล้วระบ่นั่นนะ
นะไปมัด
ได้ไม่ดีแล้วมันสิออกอยู่
เอาแก๊สมาอีกแล้ว
ที่สไตล์ของเก่า
แก๊สมาอีก
เอ้าพี่ ก็บอกออกไปทีเลยโลตัวนี้
ไป
อันนี้
ห้องก็บ่ได้เลย
มัดเล็กพี่น้องตอนนี้กำลังมัดเล็ก
ตองร้านกับพ่อเลยเนาะ ระบามันสั่นโพด
ไก่สิแล้วแล้วแหละ
ทำมันจัน
ทางเอาลงกี่ดินนะมันสั่นโพด
การ
ฉันยังเอาลง
อ้าวอันนี้มันคือห้างแล้วก็รักเบิดและรักนะ
มันก็
ยังอยู่
สองผูเอา
คุณลูกที่ลูก
ยังสอง
ไปหมด
ว่าพูดจะรอดดิ
ปู เอาลักยังบ่พอว่าซั่น
พื้นที่นะที่อยู่ประเทศนะ
เออ สิได้ขุดใหม่แล้วขนาดนี้
ทางเขาเขาอยู่แซ่บะนี่ ทางแม่ลงกี่ดินนั่นนะบ่
ทางเขาบัวดอกเขา โยนไก่เขารถ
นั่นนะบ่
บัตรนั้นเด้จ้ะ
นะ
บัตรเกลือได้แฮโยนกัน
เกลือกระลุนอาหารเขาเลยแล้ว
<laughs>
น้ำก็ไว้ข้างๆนี่
ไอ้ดำมาน่ะเกลือ น้ำต่อเครื่องกลางให้มันคง
ใช่กับไอ้ดำมะเกลือโจมเขา
ดำมูจักเข่งอยู่
มันจะโตหน่อย
อืม
มูจักเข่งอยู่
เห็ดหัวกระไดขึ้นนะครู
ตอกทั้งหลุมน้ำ
เห็ดหัวกระไดอยู่โกไม้ที่หัน
มัดเล็กแล้ว ตอกทั้งหลุมน้ำ
ยาทะลุเขาเลย
ลูกบอลเล็กนี่พ่อบอกพ่อละเทียบแล้วนะ
พอพอพอ
เห็ดหัวกระไดโกไม้เด้อฮะ
คือสรุปไร้เสือแค่บัว
ไม่ต้องกี่พูดรัก
ขึ้นก็ไม่นะวะ
ไอ้จากทางขึ้นทางโลก
ว่ามันก็เกิดโลกเนี่ย มันทะลุไปเลย
เอาดำ ดำนะ
ตองแห้งดำ
คือบ่ได้ยินดิ
เออ
ลิ้นหนูดำ
มันบ่ลงบ่ดำตัวนี้
มันลง
เคยไหวบ่
มันบ่แลบ
เคยไหวดีชุด
เอ๊ะมันน้ำแรงนะเด้อบ่าวเอ๊ะ
ลวดใช้ผมมัด
อืม
พออยู่เขาบ่มัด
มีแต่ว่าพ่อมัดลวด
แท้มันบ่ได้มัดก็มี
<laughs>
พ่อไว้
เออ
ว่าอย่างไรยิ้มตักน้ำท่านนี่เนาะไปอยู่ไปเนาะ
ไปว่ะ หาแต่ผู้ขับรถผู้ขับรถนะ
ตั้งขาเฮ้ยให้แค่เจ็ดไว้ปะ
ตา
ขาหน้า เออให้ระเบิดได้มาขาสวย
เอ๊ะรักตัวนี้ใคร
ดามมา
เนาะดะมันแหลมเนาะเออตกลงเออ
กิน
โอ้ยบ่ที่เห็ดจะได้มันคือหักแหละ
เอา เฮาก็สิได้ลาคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่คือสิแล้วเลยแหละยังแต่ตอกลัก
ร้อยจะ ยังมันสิมาคือสิแล้วด้วยใจเขายังตอกรัก
เอายัง
เปิด
ยังแต่ตอกลักก็ยังวะ เอาหักอีกแล้วอ่ะลาเลยพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่